รอแม่งยับเลย
ไอ้สัส
เขียน
โหดได้เหรอ
ไฟอ่ะจะไฟกูเหรอเบียงอ่ะมาเหอะ
เฮ้ย เขาเรียกปากดีปากดีปากดี
กลางส้มเงียบกลางส้มเงียบแห่ส้มมั้งเนี่ยแห่ส้มเปล่าแห่
ต้มลงต้มลงต้มลง
ซ่อมหมอ
ส้มเปล่า
อุ้ยหลังส้มเยอะหลังส้มหาว่างั้นเลยก็ได้
โอเค เออไม่เป็นไรไม่ต้องตื่นเต้น
ก็มาก็ลงหมดเลย
ต้องตื่นเต้นโอ้เหลือ 10
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ยโดนเด็ด
ซีรูซีรู
หงายท้อง
ส้มลงอัตโย
พูด แต่โยพูดง่ายๆ
นี่มันลงมาแล้วเหรอ
แต่โย
จะบินเนี่ยกู
ยอมไหมวินนี้ยอมไหม
เล่นอาหาร
พูดง่ายๆแม่งมีทุกอย่างอะแต่โย
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
มันเล่นครบอ่ะ
ไม่โดนครับไม่โดนครับไม่โดนครับ
3 วิ 3 วิก็มีดูดิ3วิไอ้แบบ
ไม่โดนครับตัวผมอยู่ในกำแพงครับมากระโดดอะไรครับเหล่านี้ครับ
โอ้เมื่อกี้เบนไปหลังจ้องหมดเดียวโห4-5 คน
อย่าเพิ่งไม่ต้องบุกไม่ต้องบุกไม่ต้องบุก
กลางส้มวิ่งกลาง ส้มวิ่งกลางส้มวิ่ง
ไม่ต้องบุกไม่ต้องบุกเชยโย พลาด
เดี๋ยวเบนหลอยให้คนนึง
ไม่ต้องบุกไม่ต้องบุกนะ
ส้มจะลงเปล่า
เดี๋ยวเบนไปไหลไปอ้อมหลังกัน
ตึกตึกตึก
ไม่ต้องเหลาไม่ต้องเหลาเล่นมาก่อนเล่นมาก่อน
อ้อมหลัง
หลังส้มหลังส้มอ้อมได้อ้อมเลยน่ะสักสองคนน่ะ
ส้มลงแล้วส้มลงแล้ว
ครับ
ตึกตึกตึกนี้เนี่ยตึกตึกตึก
ติดตรงไหน
หลังส้มหน้าต่างหลังส้ม
ไปตามนี้
คุณ3 วิ
อ๋อไอ้ยักษ์
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
เออเงยกระโดดทีบเลยกระโดดทีบเลยทีบเลย
กระทืบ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 
คุณได้รับชัยชนะ
ตื้อมันกระตื้อมัน
ทีบทีบ เย็น
วัน
ศึกของศักดิ์ศรีไว้อันนี้
โห
เอาไปให้ยับ
ไม่รู้ซะ
ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรี
เลย
แล้วเจอใครอะไรวะ
ต้องดันหรอก
โอ้ย3 วินำเลยอ่ะ
รอดีกว่า
ต้องดันมันสู้ไม่ได้หรอกอย่าไปดัน
จุก
ดันไปมันก็เจ็บ
จุกอยู่ตึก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 นี้ตึกนี้ ตึกนี้ตึกนี้
ส้มลงแล้วมั้งเนี่ยส้มลงแล้วส้มลงแล้ว
ไอ้ส้มลงส้มลง
ลงแล้วระเบิดสุดไประเบิดสุดไปตะแคง
เฮ้ยตึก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 เดี๋ยว
วางแล้ววางแล้ววางแล้วตรงวางอยู่
ตรงที่วางตรงที่วาง
เฮ้ยโอ้ยไม่ตาย
มันจะมันอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
เฮ้ยยังไง
ลั่นเลยกู
แม่งมายิงไม่ตาย
ยังไง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเกะ
เก็บสามเลยขึ้นมาเนี่ย
ฆ่าตัวตายไปตะโย
โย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 
คำเตือน
เก็บมวลนะเก็บ
ยังไม่มีระเบิดด้วยครับ
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
มวลนะ
เฮ้ยโยเก็บหมดทีม โอ้ยที
เออสงสัยจะไม่หมด
เฮ้ยสามวิสามวิ โยโดนสามวิ
ไม่ใช่ยิงโดนนะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
มาเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว น่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเนี่ยไม่เล่นแล้ว
ดีดีแล้วดีดีแล้ว เดี๋ยวแม่งได้ใจ
อุ้ยแม่ งมีสามวิไม่กล้าเข้าไปหา
เดี๋ยวได้มันไม่โหดเลยอ่ะแม่งฮาว่ะ ได้กับแม่งละฮา
โอ้ยหลังส้มมันส้มมาอีกแล้ว
มาบ้านของส้มมาบ้าน
มาเดี๋ยวมา
ในตึกมีในตึกมีในตึกมี เดี๋ยว ไปนึงเดี๋ยวอ้อมก่อนอ้อม
รอก่อนรอเพื่อนก่อนระเบิดอ่ะ
ไอ้อะ
ไม่รู้อ่ะ
ไปช่วยเพื่อน
ดูกลาง
ขอบใจขอบใจขอบใจ
ไปช่วยเพื่อน
อยู่
เกือบตาย
เดี๋ยวพี่อยู่นี่เองพี่อยู่นี่เองเบน
ตกใจเลย
น่าจะลงแล้วมั้ง โอ้โห3 วิไอ้สัส
หลังรถตัวหลังรถตัวหลังรถ
คำเตือน
เดี๋ยว
ตัว
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
แฝง
สวยเบนไปแก้เบนไปแก้
โอ้ยเหี้ยตีรู้เลยอ่ะปืนหลักเลยอ่ะดูดิ
โอ้โหงามเลย
ไม่เห็นนะวะตะโย
ที่วางที่วางที่วาง
เห็น
ตรงที่วาง
ที่วาง
ที่วาง
เบน
เห็นอยู่
ไอ้เก่ง
ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ยิงกันวะ
นั่งที่วางอยู่
เบิดระเบิด
เปิด
เก่งเลย
ไปแม่
โดดยิงเลย
ลงลงลง
พบ
เฮ้ย
โอ้
ทืบก่อนทืบก่อน
หลอก
ยแก้เลยเดี๋ยวไม่ทันไม่ต้องวิ่งอ้อมมาแก้เลย
ไม่ต้องกระทืบนะ
แล้วไปเหยียบศพด้วยเหยียบศพ
ไป
ระเบิด
กระทืบ
แล้ว
กู้เรียบร้อย
มัน
เหยียบตรงไหนวะ
ภารกิจ
เอ
ตรงนั้นแถวนั้นแหละ
ลุล่วง
อ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เกลียน ไม่ชอบสิ่งไหนมันก็ต้องเจอสิ่งนั้นครับผม
โอ้โคตรเกลียดเลยสี่รูชิบหายแม่งมีแสงด้วย
ปืนหลักเลยโอ้โห
แต่เวลาเหี้ยสกอร์กล่าวไอ้เหี้ย
มันเล่นดันแต่ส้มนะไม่ดันเหล็กเลย
แรง
โง่ไงมันโง่
เฮ้ยโอ้โหถามพี่
แค่แคนกากไอ้สัส
หลังส้มมาแล้วหลังส้มมาหลัง
มันงั้นแหละ
นี่
ส้มมา
ไม่เอาโหดหรอก
โยโย่ โยอ้อมเลยโยโยอ้อมเลยโย
เฮ้ยไอ้ซากตัวแล้วซากตัวแล้วไอ้ตัว ชุดสูทซากนะ
หลังส้มหลังส้ม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไป
เสือมาแล้วซากของตัว
หน่วย
หลังส้มตัวหลังส้มตัวหลังส้มไปนี่หลังส้ม
คิวหน่วยคิวบ้า
อุ้ยกระทืบกระทืบกระทืบด้วย
เออกระทืบมันกระทืบมัน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
หน่วยคิว
แม่แม่ไปนอนห้องแม่
เงียบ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 ไม่มีคุยทั่วไปเลยเงียบเลย
ไม่มันสะใจนะ
เออเลย
เพิ่งอย่าเพิ่งกับกำลัง
สะใจดีว่ะ เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด แม่งบุกหลังส้มปะ
หลังส้มส้มแม่งบุกแต่ส้มแม่งไม่บุกเหล็กเลย
มันบุกเป็นอย่างนี้เป็นไงวะ
ชอบกินนะสงสัยชอบกิน แต่ชอบกินส้ม
เฮ้ยมันวางมันวางมันวาง
ระเบิดเวลาถูกติดตั้ง
หลังรถตัวหลังรถตัว
โอ้โหเหี้ยใครแฝงวะเนี่ย ตายตายตาย
เฮ้ยมันไม่มีทนายนี่หว่าเนี่ย
หลังรถตัว เฮ้ยโอ้หลังส้มขึ้นตีรู้นะ
เฮ้ยโอ้โหลม
โอ้โหโอ้โห
ทีมของคุณพ่าย
แม่งกระทืบแม่งกระทืบโอ้ไม่โดนเลย
โดนไม่โดน
กระทืบโคตรมั่วเลย
นี่ทำไมกู1-4วะกูเล่นกลแล้ว
ดูดิ ทืบโคตรมั่วเลยอ่ะ มันกลหมดเลยนะมันไม่มีสไนอะไรนั่นน่ะ
เฮ้ยมันมีตัวหนึ่งนะ เพราะนา
นี่มัน
กระบือดักดาไว้
เฮ้ยเฮ้ย
เอาต่างประตูนะต่างประตู
เฮ้ยมันมีสไนแล้วตัวหนึ่ง
โดนเลยกลางเข้าแม่งออกมา ข้างหน้าข้างหน้าข้างในอ่ะ เฮ้ยตาย
โอ้โหยังระเบิดเว้ย อยู่ที่วางตัวนึงอ่ะที่วางอ่ะที่วางส้มอ่ะ
ตาย
แล้วเก่งยิงวางส้ม
ซากซาก
เฮ้ยโอ้โหหลังส้มตึก
ซากโอ้ ยโดยังไง
ซากซากซาก
แต่เพิ่งเอาไปนะตาย
ซากสองตัวเก่ง
พอแล้ว
ไอตัวดาวซาก
ซากไอ้นี่ซาก
อีกตัว
ให้ตัวนี้ซากซาก
เก่งมาแล้ว
ซากซาก
ซาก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 มาแล้ว
เก่งมาแล้ว
โอ้โห
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เมื่อกี้กูโดนระเบิดทีมป่ะวะ
เจ็บเจ็บ
เก๋เก๋ เก๋สี่สี่ดำ
ปกติอ๋อ
สี่สี่ทำยังไงดี
นี่สี่สี่เอง อ่า
มาตึกมาตึกมาตึก
เฮ้ยดูเหล็กด้วยนะไม่ใช่ดูแต่ส้มแล้วไม่ดูเหล็กเลยนะ
ทนายมาตึก
ส้มมีส้มมีส้มมีหลังส้มมี
ไอ้ใครเนี่ยหน่วยอะไรเนี่ยดูเหล็กกันหน่อย เล็ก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 
แต่โยดูไว้
วางเหล็กวางเหล็กวางเหล็กเก่งเอาดิ
โอ้โหยิงกูซากเลย
แล้ว
โห ไม่น่าบวกเลยสัตว์
โอ้โหเนี่ย อยู่ส้มแล้ววางส้มแล้วตะเก่ง
ช้าช้าช้า
คำเตือน
ส้ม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 
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
อันนี้เร็วเลย ช้าไม่ได้ละ
ส้มสี่ตัวเลยดิเจ้าลงอ่ะ
3 วิไอ้สัตว์
ไปสามวิ
เดี๋ยวว่านะเว้ยเราดันหลังส้มด้วยสี่คน
โอแฟด
ข้างล่างข้างล่างใจหากู
ซากเออหน้าต่างไอ้เก่งหน้าต่าง
แก้ไป
โอ้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ดันหลังส้มไปเดี๋ยวผมดูเหล็กให้เองดันหลังส้มไปเลย
ไอ้หลังส้มกันบ้าสี่คน
ไปเลยเดี๋ยวผม
ไปเลย
ออกเลย
ดูเหล็กให้ ดูเหล็กให้ดูเหล็กให้
ไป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 
ออก
ไปเลยไปเลย
เลยนะออกเลยนะออกเลยนะ
ไปอย่างนี้ครับตะเก่ง
ระวังระวัง
ออกไป
ไปสามแยกมีเว้ย
ออก
โอ้หมดดง
อะไรวะออกแต่ไม่ถือปืน <laughs> ถือแต่ระเบิด
ต้อง เอาไม่ตัวนะ
โอ้ย
มัน3 วิ
เฮ้ยเอาดีๆแล้ว
อุ้ย
ทีมของคุณพ่าย
เฮ้ยมันนำแล้วนะ
เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วพอแล้วพอแล้วเลิกเลิก
เล่นเลิกเล่นเลิกเล่นเอาดีๆไม่ต้องดันแล้วไม่ต้องดันแล้ว ไม่ต้องดันไม่ต้องดันคุมดีกว่า
รอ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 
เออ ไม่ต้องดันแล้วคุมเลยคุมเลย
รอ
เอาตึกมาตรง
หน้าตึกสไน
ต้อง
ต้องดันไม่ต้องดันช้าๆ
ตอนนี้ไม่น่าจะส้มว่ะ
เสียงหลังส้มอ่ะเยอะ
ช่วยซับกันดิซับกันดิเวลาขึ้นเวลาไปด้วยกันอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ก็ช่วยกันซับ
หลังส้มเยอะหลังส้มเยอะโคตรเยอะเยอะไม่ธรรมดา
ไปไป ไปไปไป
ส้มลงแล้ว
อย่าเพิ่ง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 ล้มแล้ว
โอ้โห
โอ้โหลม
ยิงไม่ตาย
ไอ้หาไอ้ลมว่ะ
ไม่ทราบว่า
หลังส้มเยอะ
เฮ้ยเอา
เฮ้ยที่วาง
ไอ้เหี้ยไหนวะ
ศพพี่ตะโย
หลังส้มไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่
ตาย
เออ
นั่นเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่ต้องดันแล้วไม่ต้องดันแล้วเล่นช้าๆเล่นช้าๆเลย
รอ
ฟันคอฟันคอฟันคอไอ้สัตว์หลับหลับเขาให้หลับ
เรารอดีกว่า
นอนไปฮะนอนไป
เรา
ไปดูในห้องเหล็กให้เอา
ดูห้องเหล็กคนนึงอ่ะดูห้องเหล็กคนนึง
ดูอยู่นี่อยู่นี่อ้อมนี่อ้อม
สองคนเลย
เดี๋ยวเกมหน้าผมขอสไนนะ
เฮ้ย
ลองสักตาหนึ่ง
ต้องสามแยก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 
โยกมาแล้วโยกมาแล้ว
สวยตะโยระวังครับ
ลั่นไปสัตว์
ส้มหลังส้ม
ดูกลางตึกกลางตึกกลางตึก เข้าตึกไม่ได้ตอนเนี้ยสามวิอยู่
แฟดรวบแฟดรวบหน่อยหลังส้มอ่ะ
เข้าเลยเข้าเลยตะโยเข้าแล้ว
มีบ้างมีแฟดปะ
เอาไม่มีใครตามกูมาหรอตึกเข้าเลยกลางตึกมาเข้าสองตัว
แฟดบ้าเก่งแฟดรวบดิ
แล้วก่อนเดี๋ยวดูให้เอาไปเลยไอ้เข้า
อุ้ยตัด3 วิเย็ดแม่
สั่งส้มเอาไปเลย
ตายแล้วตายแล้ว
เปิดมันเป็น เออหลับ
ทีมของคุณ
ยับ
ชื่อเพื่อฟัง
ได้รับชัยชนะ
แต่ว่าเนี่ยเหรอ ไอ้นี่ตะโย
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวโยกกันนำเบนซ์มา
เมื่อกี้ไปทืบกระทืบตะโย ทืบศพตะโย
เราติดดันไม่ใช่หรอก ดันนะโหชนะขาดแล้วเนี่ย
เอาว่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น อยู่สามแยกตัวนึงอ่ะ โยโย่สามแยก
สามแยกมีเหรอ
ตึกเยอะตึกเยอะตึกเยอะ
สั่งส้มมาหลังส้มมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกมาส้มหน่อยยกมาส้มหน่อยส้มลงนะส้มลงไอ้เก่ง
เดี๋ยวแป๊บ
ไม่อยู่ตากูชอบเลยนี่ไง
อุ้ยสาม
3 วิ
คำเตือน
โอ้
ระเบิดเวลาถูกติดตั้ง
เวลา3 วิสุดยอด
ในตึกลงต้นมาแล้ว
โอ้โหแม่งคมจริงเลยเฮ้ย
โดนแฟด มันได้3 วิ
ไม่รู้เลยเมื่อกี้เลือดเป็นร้อยแป๊บเดียวหายเลย
มันได้3 วิสี่รูแค่นี้แหละไม่คมหรอกพูดเลย
สั่งส้มไปดีกว่ามา5 คน ลองวัดไปเลยทีนึง
ไม่มีความคมเลย
อะไรนะ
สั่งส้มไปเลย
บวกเลยเหรอ
บวกไปเลยบวกเลยลอง
เอ้ยเดี๋ยว
ใครคมคมนำดิใครคมคมนำเลย
ทีนึง เฮ้ยโหวันหลังส้มเลย
กลางตึกตัดเยอะนายเก่ง เยอะนะกลางตึกอ่ะ โคตรเยอะเลยเยอะไม่ธรรมดา
ไม่ตาย
โยนระเบิด
เอา โถทำ
หลังส้มซากละ
ตอนไหนตัวนี้ตอนไหน
มาแล้วเดี๋ยว
คิดหลังไอ้เก่ง
มีตัวนึงหลังส้มตัวนึง
สวย
สวย
เทือกกระทืบ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
กระทืบ
ศพมึงอยู่ไหนศพมึงอยู่ไหน
เอากลางตึกดีกว่าเฮีย เอากลางตึกว่า
ไปหัวร้อนกับมัน
อ้าวไอ้เหี้ยนึกว่าพิมพ์ในแคน
เดี๋ยวดูว่ามัน
นึกว่าพิมพ์ในทีม
เอากลางตึกเลยปะ
แป๊บรวบ
เดี๋ยวไปดูเกิดไปดูเกิดดูเกิดดูเกิดไป
อ๋อมันจะยั่วความโมโห
ดิ
ไปดันไหม
สามวิ เดี๋ยวไป
มันจะ
เอา
ออกว่าเดี๋ยว
ช้าไงโดนดักเลย
ไป
สไนหน่อย
ไม่ไหววะ
เฮ้ยหลังรถหลังรถ
หลังรถ
เดี๋ยววะ
โอ้โหแม่งไม่ตาย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ทืบศพกู
เหยียบใหญ่เลยเหยียบใหญ่เลยเหยียบใหญ่เลยตัด
เสือส้ม แสงไงดีกว่าหรือว่าแสงไงดีกว่า
ไม่ดันแล้วไม่ดันแล้ว
เอาแสงดีกว่า
เป็นแบบเกมดีแล้วรอบแรกอะ
ไปมุดมุด
ผมไม่ตาย เฮ้ย ส้มลงส้มลงส้มเข้า ไอ้ เด็กเข้า
มุดมุดมุด
เข้าบานเลย
จะเหลากูไอ้สัตว์กูไม่ได้สร้าง
เนี่ยสี่รู
คำเตือน
นะ
วางเหล็กที่วางเหล็ก
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ไอ้สัตว์เก่ง
แก้ไปแก้ไป
ไอ้เหี้ย
แกไปแกไป
ยืนยิงอะ
คืบศพมันดีกว่า
กระทืบตบมันนี่มาเนี่ยคางด้วย
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
อะไรก็ได้
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เก่งยืนยิงนิ่งเลยจ้ะ
ส้มเมาแม่งดันแต่ส้มนะไอ้พวกเนี้ย
เหล็กก็ดิ เหล็กที่แม่งมุดเหล็กมาทีนึง แม่งจะเต็มเลยเลย
ส้มลงแล้วส้มลงแล้ว
ถ้าดักเราดักพยายามดักในส้ม
มาเร็ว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 รวบได้รวบไปเลยรวบได้รวบเลย
โอ้แม่งสี่รูวางตัวนึงวางตัวนึง
คำเตือน
อุ้ยโอ้โห
ระเบิดเวลาถูกติดตั้ง
เกมหน้าเรา3 วิบ้างไหม
โอ้ยซากตรงที่วางผมไม่มีใครลงกับกูเลย
เฮ้ย
ก็ลงแล้ว
ทีมของคุณ
โย
เกมหน้าเรา3 วิ
พ่ายแพ้
โยระเบิดน้ำไม่อยู่ป่ะ
บ้างไหม
ก็จะบอกแล้วว่าเอาสามวิมา
ไม่ใช่
โย
เรา
ใช่นี่ก็กูบอกแล้วว่าเอาสามวิมามันจะไม่ใช่ได้ไง
ถ้าเราดัก เราต้องไปลงดักในส้มเว้ย งั้นมันจะเสียเปรียบ
โยระเบิดน้ำอยู่ป่ะ
ดักในส้มเลยเดี๋ยวผมดูมุดกันเหล็กให้ ไหวอยู่ดูเหล็กกับส้มเฮ้ยดูเหล็กกับมุดอ่ะผมไหวอยู่ มันมาแล้วค่อยโยกมาก็ได้
โหแปลว่ากูผิดแน่นอนส้มเข้า แอบผิดสเต็ปที่วาง
อุ้ยเหี้ย3 วิเกือบตาย
โอ้ยแอบผิดสเต็ปว่ะ
มาแล้ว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  วะมันวางแล้ว
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
3 วิ
ตายหา
มีอ่ะ
แสงกูแพ้แล้วป่ะ
กลางส้มตัวหนึ่ง
ไป เห็นแล้ว
แพ้ลองนี้แพ้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สองเวนสองเวน
ตายเดี๋ยวต้องมีแก้มือดิเดี๋ยว
เกมหน้าเกมหน้า
ได้